สวัสดีครับ สวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่าน ทั้งนักศึกษา ปวช ปวส และพี่ใหญ่ของเรา ตอนนี้ไปเป็นช่างเชื่อมมือใหม่ ไปเป็นเจ้าของธุรกิจกันแล้ว อันนี้ดีใจด้วย จริงๆวันนี้แล้วที่เรามาเจอกัน เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อเรื่องเชื่อมประกอบสุดง่ายด้วยอุปกรณ์จับยึด ตอนนี้ในหัวของเราคิดถึงอุปกรณ์มากมายเลยใช่ไหม แต่ก่อนที่เราจะไปคิดถึงอุปกรณ์เหล่านั้น เรามาลองดูปัญหาที่เราเจอมันเหมือนเหมือนกัน มันซ้ำๆกัน ไม่ว่าจะไปเชื่อมงานที่ไหนมันก็จะเจอปัญหาเหล่านี้ เราหนีไม่พ้น โทษทีนะครับ วันนี้พอยเตอร์มันเสีย ภาพแรกเลย ชิ้นงานมันทำไม ชิ้นงานมันไม่เสมอ มันไม่ได้ระดับ ยิ่งเห็นชัดเลยนะ ดูอีกมุมหนึ่ง มันห่างกันประมาณความไม่ได้ระดับ ประมาณเซนถึงสองเซน เซนถึงสองเซนมันเห็นได้ชัดนะ มาดูกันว่าเหล็กที่เขาใช้มันเป็นเหล็กอะไร บางคนน่าจะเดาออกแล้ว เหล็กที่เขาใช้มันเป็นเหล็กตัว C แต่เหล็กตัว C มันขนาดเท่ากัน มันไม่น่าจะเอียงนะ มันไม่น่าจะไม่ได้ระดับนะ มันไม่น่าจะเป็นปัญหาเยอะขนาดนี้นะ ทำไมปัญหามันเกิดเยอะขนาดนี้ แล้วทุกคนคิดว่าภาพสามภาพนี้ปัญหามันจาก มันมาจากอุปกรณ์ชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ บางคนอาจจะเดาออก บางคนบอกไม่มั่นใจ ลองเปิดมาดูสิ อืม มันใหญ่ใช่ไหม ปัญหามันใหญ่เลยทีนี้ มันมาจากบ้าน ซึ่งบ้านหลังนี้ราคาประมาณสองล้านบาท ให้เรามองในมุมที่หนึ่ง ถ้าเราเป็นเจ้าของบ้าน เราจะรับงานนี้โดยไม่ตำหนิเลย หรือเราจะรับงานนี้แล้วขอลดราคา หรืออีกในหนึ่ง ไม่รับ ไปแก้มา ไปแก้งานมา ฉันถึงจะรับ แต่อย่าลืมนะ ภาพที่ถ่ายมาเขาทาสีไปแล้ว หมายถึงว่าช่างเขาไม่แก้แล้ว แล้วทำไมเขาถึงไม่แก้ การแก้งานมันทำให้ทำไม หนึ่ง เสียเวลา สอง เสียต้นทุน สอง เสียแล้ว บางคนอาจจะมีข้อเสียมากกว่านั้น แต่เสียสองเสีย เสียเวลาแน่นอน เสียเวลามาซ่อม กับเสียเงินในการจ้างลูกน้องมา หรือไม่ก็เสียอุปกรณ์ที่ต้องมาตัดมาเจีย แล้ว วิธีแก้ ที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้ เรามีวิธีแก้ไหมครับ เราแก้กันยังไง ในชีวิตประจำวันของเราที่เราไปเป็นช่างเชื่อมมือใหม่ ที่เรา ไปเป็นนักศึกษาฝึกงาน ทั้งพี่ปวส ปวชเลย เราแก้กันยังไง อ่า มาดูกันครับว่าวิธีแก้ ที่พูดมากับวิธีแก้ที่กำลัง จะไปในสไลด์ต่อไป มันคืออะไร มันคือการแท็กชิ้นงาน การแท็กชิ้นงานมันมีข้อดี ดียังไง ดีที่ชิ้นงานมันมันต้องได้ฉากอะเราแท็กไว้แล้ว มันไม่มีการเอียงการงอไปแน่นอน เราแท็กไว้แล้ว แล้วมันมีข้อเสียไหม ข้อเสียของมันก็คืออะไร หนีไม่พ้นเรื่องเวลาอีก ต้องมาเสียเวลานั่งแท็กอยู่ และเวลาที่เสียเพิ่มมาอีกก็คือเวลาอะไร เวลาของการมาแกะแนวแท็กออก มาเจียระไนแนวแท็กออก และถ้าเจียระไนไม่ดี ชิ้นงานมีอะไร ชิ้นงานมีตำหนิ คนรับงานไปคิดหนักเลย ถ้าเราเจียระไนแนวออกไม่ดี คนรับงานไปคิดหนักเลย เพราะฉะนั้น เวลาเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้งานได้ประสิทธิภาพ เราต้องมานั่งเจีย ชิ้นงาน ที่มันมีรอยแนวแท็กอยู่ วิธีนี้ยังแก้ไขไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรามีวิธีที่ แก้ไขได้อีกไหม ที่ไม่มีแนวแท็กไหม อ้าวมาดูกัน ไม่มีแน่นอน วิธีนี้ไม่มีแน่นอน เพราะว่าเราใช้อะไรครับ เราใช้มือจับ ไม่มีการแท็กแน่นอน แต่การใช้มือจับข้อเสียมันมีไหม มันก็มีเหมือนกัน เพราะชิ้นงานเนี่ยมันเป็นชิ้นงานท่อ ซึ่งมันมี อ่า มันมีการขยับเขยื้อนการไหลได้ง่าย ถ้ายิ่งพื้นไม่เสมอ มันไหลได้ง่ายเลยนะ แล้วการจับชิ้นงานอยู่หนึ่งชิ้น การที่เราเชื่อม ธูปเชื่อมหรือลวดเชื่อมของเราจะอยู่ตรงกลางได้ไหม เราก็จะไม่ให้อยู่ตรงกลาง เราก็จะให้ไป เชื่อมในชิ้นงานที่เราถืออยู่มากกว่า เพราะฉะนั้นแนวเชื่อมก็ไม่อยู่ตรงกลาง ปัญหาตามมาแน่นอน การยึดตัวหรือความแข็งแรง แนวเชื่อมมันเกิดขึ้นมาแน่นอน มีวิธีที่มันดีกว่าสองวิธีนี้อีกไหม เออเพื่อนบอกว่าใช้เครื่องมือสิ ใช้เครื่องมือ มาดูกันว่าเครื่องมือที่เราจะใช้มันใช้อะไรบ้าง เครื่องมือแรกเลย มันคืออะไร มันคือโต๊ะงานเชื่อม โต๊ะงานเชื่อมมันแก้ปัญหาแนวระดับ เวลาเราตั้งชิ้นงานเอียงไปเอียงมา มันไม่ได้ระดับ เราก็ใช้โต๊ะ แต่อย่าลืมนะ โต๊ะมันมีสี่มุม มันมีล้อนะ ถ้าพื้นที่เราเอาโต๊ะไปวาง มันไม่สม่ำเสมอ พื้นมันก็เอียงนะ แสดงมันแก้ปัญหาได้หรือยัง เออ ยังแก้ปัญหาไม่ได้ นั้นเรามาดูกันว่าเราจะใช้อะไรในการแก้ปัญหาอีก เออ ได้โต๊ะมาแล้ว ใช้แคลมจับเลย น่าจะแก้ปัญหาได้นะ ใช้แคลม แต่มันทำไม มันเหมือนจะแก้ปัญหาได้แต่มือจับมันไปบังแนวเชื่อมอยู่ข้างบน แล้วจะแหย่ลวดเชื่อมเข้าไปได้ยังไง อีกอย่างหนึ่งมันต้องจับชิ้นงานที่ถูกต้องมีขนาดเท่ากันเท่านั้นถึงจะมาจับได้ ต่อมายังจับชิ้นงานที่มีขนาดเท่ากัน แต่ตัวนี้จะจับในแนวนอนนะ ไม่ได้จับในแนวตั้งนะ ตัวหมุนมือหมุนอยู่ในแนวนอน แล้วลักษณะหมุนมันเป็นหมุนจับแบบเกลียว ถ้าเม็ดสเปกเตอร์ตกลงในเกลียว เกลียวเสียแน่นอน เกิดปัญหายังแก้ได้ไม่สุด มาดูชิ้นต่อไป จับชิ้นงานต่างระดับได้แล้วนะ เอ่อ โทษทีตัด จับชิ้นงานต่างขนาดได้แล้วนะ แต่ยังเป็นการจับในแนวนอน และมีเกลียว ซึ่งถ้าเม็ดสเปกเตอร์ตก ก็เกิดปัญหาเดิม ต่อมาแคลมปากนก แคลมปากนกทุกคนรู้มีราคาสูง มีราคาแพง น่าจะจับได้ดี แต่เอ๊ะ มันมีชิ้นส่วนประกอบต่อกันเยอะแยะมากมาย ถ้าเมื่อไหร่เราใช้ไปเรื่อยๆ แล้วมันเกิดการหลวมของน็อตที่จับยึดกันอยู่ เวลาเราเชื่อม อะไรที่มันจับยึดไม่แข็งแรง มันจะเกิดอะไร มันจะเกิดการ spark เมื่อ spark มันจะทำไม อุปกรณ์เหล่านี้มันจะติดกัน แล้วมันจะเสีย มันจะดึงหรือยับชิ้นงานไม่ได้ แล้วก็ต้องซื้อใหม่ แล้วมันมีราคาสูง มันคุ้มค่าหรือเปล่า มาดูกัน จะมีอุปกรณ์อะไรอีกในท้องตลาดที่ช่วยเราได้ อืม อุปกรณ์ชิ้นนี้แหละ มาสีแดงแป๊ดเลย น่าจะช่วยเราได้ ดูจากมุมแล้ว มุมก็เป็นมุมที่นิยมกันเลย สี่สิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แต่อย่าลืมนะ ไอ้สีแดงๆ เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่า ฉากแม่เหล็ก มันจับมุมอะไรได้อีก มันจับมุมศูนย์องศากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้นะ มันอาจจะจับได้ไม่ ไม่เต็มนะ แล้วข้อเสียมันไม่มีเลยเหรอ อย่าลืมว่ามันเป็นแม่เหล็ก มันดูดโลหะทุกชนิด แล้วเม็ดสเปกเตอร์มันเป็นโลหะไหม แล้วเศษโลหะที่เกิดจากการตัด เจอ เกิดจากการเจียระไน มันจะเข้าไปติดไหม แล้วถ้ามันเข้าไปติด มันจะได้ระนาบไหม มันจะเรียบไหม เออ ถูกต้อง เพื่อนบอกไม่ได้ เคยใช้มาแล้ว แก้ไม่ได้ นะ ก็เคยใช้มาเหมือนกัน ใช้มาเหมือนกันมันก็ยังแก้ไม่ได้ ต้องเชื่อมแท็กไว้แล้วก็เอาค้อนมาตีตีตี เพื่อให้มันได้มุมตามที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นมันยังทำไม มันยังไม่ผ่าน มันยังไม่ใช่ มันยัง มันยังแก้ปัญหาไม่จบ มีอีกไหม ที่ที่ทุกคนใช้มาเครื่องมือ มีอีกไหม ไม่ไม่มีละ ไม่เจอแล้ว แต่วันนี้จะมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งมาให้ดู ไม่รู้นะ ไม่รู้มันง่ายสำหรับทุกคนหรือเปล่า มาดูกัน ดูดูมันก็เหมือนจะยากเนาะ เออ แต่ก่อนที่เราจะไปตัดสินใจว่ามันยากหรือมันง่าย เรามาดูส่วนประกอบก่อน ว่าเราพอจะใช้งาน ไออุปกรณ์ชิ้นนี้ได้หรือเปล่า ส่วนที่หนึ่งเลย ส่วนแรกมันคือมือหมุน มือหมุนมันอยู่ในแนวไหน มันอยู่ในแนวดิ่ง มันอยู่ในแนวตั้ง ซึ่งมันเป็นเกลียวเหมือนกัน แต่เรามองข้ามเรื่องอะไรไป เปอร์เซ็นต์ที่เม็ด spackle จะตกลงในเกลียว มันน้อยไหม มันน้อยเพราะมันอยู่ในแนวดิ่ง มันก็มีบ้างแต่มันน้อยอ่ะ เอามันน้อยก็แล้วกัน มีสเกลวัดหยาบ สเกลวัดเรามีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อกะระยะ ชิ้นงานขนาดหนึ่งนิ้วสองนิ้วมันหมุนลงไปเท่าไหร่ มันทำให้เราจำได้นะ มันทำให้เพิ่มความเร็วขึ้นได้นะ แล้วมันมีอะไร พื้นรองเพื่อจับยึดชิ้นงาน พื้นรองไม่เห็นจะแปลก อันอื่นก็มีพื้นรอง แต่นี้อย่าลืมมันไม่ได้เป็นแม่เหล็ก แล้วมันเป็นเหล็ก แล้วมันมีช่องเป็นวงรี ทำไมมันต้องเป็นวงรี เพราะว่าเมื่อเม็ด spackle มันตกลงมา มันจะทำไม มันจะไม่อยู่ในร่อง วงรีมันจะไม่เป็นร่อง มันจะเป็น curve ซึ่งสกัดออกได้ง่ายกว่า นะครับ สกัดเม็ด spackle ออกได้ง่ายกว่า จากหมุนปรับองศา ตอนนี้มันอยู่ในแนวศูนย์แนวหนึ่งร้อยแปดสิบองศา มันหมุนได้ แสดงว่ามันเริ่มตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ซึ่งมันได้มุมเยอะมากเลยนะ เริ่มจะมันแก้ปัญหาเราได้หรือยัง มันจะจับชิ้นงานท่อได้เหรอแบบนี้ ในเมื่อ ในเมื่อบอกว่าทำไม พื้นมันเรียบชิ้นงานท่อมันก็จับยาก แล้วมันจะจับได้จริงๆเหรอ มาดูกันว่ามันจะจับได้จริงๆหรือเปล่า บางคนนึกออกแล้ว มันมีอุปกรณ์เสริมนี่ มันน่าจะจับได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจับยังไง ไปดูพร้อมกัน แต่ก่อนจะไปดูต้องมาดูก่อนว่าอุปกรณ์เหล่านี้ อุปกรณ์เสริม เราเรียกว่าอะไร เราเรียกอุปกรณ์เหล่านี้ว่าแป้นกดกับร่องวี แล้วใช้ยังไง ไปดูภาพตัวอย่างกัน ภาพตัวอย่างภาพแรกเลย ตอนนี้ใช้แป้นกดแล้ว จับที่มุม สี่สิบห้า องศา อ่ะ ภาพที่สอง ตอนนี้เริ่มจับอะไร จับเหล็กท่อ แล้วจับในมุม เก้าสิบ องศา แล้วบากด้วยนะ แนวบากมันหมุนแล้วมันตรงพอดีนะ ในภาพ จับปุ๊บ จับปุ๊บ แล้วเกิดตรงกลาง สามารถเชื่อมตรงกลางได้แล้ว ไม่ต้องเชื่อมแนวใดแนวหนึ่งแล้ว น้ำโลหะไม่อยู่ในชิ้นงานใดชิ้นงานหนึ่งมากจนเกินไปแล้ว ตอนนี้มันสามารถเชื่อมตรงกลางเดินแนวได้แล้ว นะครับ มาดูภาพต่อไป ภาพตัวอย่างที่สาม จับในมุมศูนย์หรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วจับดูมั่นคง ดูแข็งแรง มันน่าจะแก้ปัญหาเราได้จริงๆหรือเปล่า อยากเห็นอยากไปลองทำ หันกลับไปดูข้างหลังอุปกรณ์ที่ตั้งอยู่ครับ อ้าว วันนี้เรามีของจริงมาให้ดู ไม่ต้องลงแลบ ไม่ต้องลงไปที่แลบ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาโทรศัพท์ขึ้นมาครับ คิว อาร์ Code สาม คิว อาร์ Code นี้ ทุกคนถ่ายกลับไว้ไปสแกนดูที่บ้านได้เลย มันมีวิธีการที่จะจับเหล็กกล่อง ที่จะจับเหล็กท่อ และมีวิธีการหรือว่าคู่มือในการใช้ และถ้าเข้าไป คิว อาร์ Code ใด คิว อาร์ Code หนึ่ง มันก็จะต่อเนื่องเหมือนกัน แล้วมันจะไปเจอเทคนิค อีกหลายๆเทคนิคที่ได้ให้ไว้ใน YouTube ช่อง ของ งานเหล็ก นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ ฝากไว้อย่างหนึ่ง นะครับ ฝากอะไรไว้ ช่างเชื่อมทุกคนรู้ดี ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่ ขอบคุณช่างเชื่อมทุกคนเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ